สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
กินนอนหลับ
ขึ้นอีก พอดีคุณย่ามาถึงแล้ว
เวลาเนี่ย
สวัสดีสุขคนสุทันสำหรับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋ง
ของคุณแม่มัน
FC คุณย่าสุภาพนะคะ
ต้องมาปรับสมดุลให้มันเกิดความ
วันนี้คุณย่ามาถึงแล้วก็อยากให้คุณย่าได้พักก่อนนะคะสำหรับโรงทานก็มีคือเก่าได้จากมื้อนี้
คุณแม่
ข้าวผัดเหลือเยอะเลย
แม่สุภาพเรามา
ข้าวผัด
มานับกัน
มีกะทิ
มันสิได้ต้องรอเรื่อง
ได้ดีขึ้น
แม่สิได้ดีขึ้นจะเข้าที่ข้านมาเด้อมันมาฝังของเจ้าผู้หญิงข้านนั่งรถไกล
บ่แม่นมาเทียสองเทียติขี่ข้านดอกโอ้ย
แม่จะบ่ได้เด้
มันบ่ปกติจังซั่นจังซี่อันนั้นอันนี้ว่าแต่เขาต้องรักษาไป
ไปทางคุณ
ผมนี่ อยากให้แข็งแรงผมนี่สิน500%นะครับผมมา
เดี๋ยว
อันนี้เรา
บูชาครับ
ฟังพ่อคุณหมอจร
เป็นพอเราเป็นหมอมาก่อน
เว้านะคะ
เราเป็นพอของหมอจอนผู้ที่สิรักษาอยู่เดียวนี่
กำลัง present
เราเป็นพอเดี๋ยวนี้เราให้ลูกเราเฮ็ด
เดี๋ยวให้เปิดโอกาสคุณยา present
ตะกี้เราก็รักษามาก่อน
เพราะฉะนั้นให้เสื้อผมรถว่าแข็งแห้งคือแม่สุภาพเลย
พอหมู
ที่ได้กลับมาแข็งแห้งยัง
ต่อไป อยากให้เรามานี่ย้อนหยังถ้าเทียเราดีขึ้นเรายางได้แข็งแรงเราสิบ่ได้แต่เก่าเราสิอยู่รถ
โอ
เดี๋ยวนี้บ่เอารถมา
้
ย่านเราคือคนป่วย
มาอยู่นี่ผมหนึ่งแหละผมบ่ให้อยู่รถสองบ่ให้นั่งวิวแช่
นั่น
ต้องยางเขามาแข็งแห้งคือแม่สุภาพเนี่ย
นั่น
ตะกี้แม่สุภาพอมใจในบัดนี้เราไม่ให้ผู้ได้จบแล้วต้องยางมาแบบนางพญา
ต่อไป
แข็งแรงแล้ว
ครับแม่นครับ
ขั้นตอนต่อไปคุณแม่ก็สิย่างแข็งแรงคือกัน
ผมติดตาม FC เราตลอดเนี่ยเรากลับไปบ้านเรากลับไปอะไรสดโอ้แม่สุภาพแข็งแรงดีตอนนี้เพราะว่าแม่หมอจอดเมียผมเนี่ยเราก็สิเปิดตรงนี้ เมียมาเบิ่งเนี่ยเราแข็งแรงหลายได้แม่สุภาพว่าซั่น
นั่นเมียเราผู้ใส่แดงเสียได้
อันนี้ด้วยเนี่ย
เมียหมอ
แม่ขวัญใจไม่นี่ด้วยมาคุยกัน
ผู้นี้เราเป็นหมอมาก่อนแล้วบัดนี้เราเลยให้ลูกเราเป็นแทนเดี๋ยวนี้รักษาแทนแต่กี้เราก็รักษามาก่อนรักษาคน
นั่งนี่ด้วย ผม มา เนี่ยมากับแม่สุภาพเนี่ย
ทั่วโลกทั่วประเทศ
แม่วันนี้
แม่หยังบอกเราแน่บอกเราแน่แม่เนี่ยนี่ผู้เป็นแม่หมอนี่
แม่
อันนี้แม่พี่จุ๋มท่านที่หน้าเรามาเราอยู่บ้านข้างบ้านแม่ย้ำเว้นย้ำเช้าสิมานางเล่นอยู่หน้าบ้านแม่เราก็
จุ๋มแม่จุ๋มค่ะ
เห็นเฮาดีขึ้นเราอยากมาแม่ก็เลยบอกว่าไปล่องเบิงไปรักษาแล้วปวดขากับตาเราบอกเป็นมั่วๆเลยว่าให้มันดีขึ้นให้แกยางแข็งแรงเราสิยางอยู่รถ อยู่รถพารถไปพารถมานะ
หลายผู้เฒ่ายางอยู่รถ
เราเป็นคนหนัก อ้วนเนาะ
เป็น case study อีกแล้วพี่น้อง
ต่อไปก็สิแข็งแห้งแหละแต่ว่ามีข้อแม้ว่าต้องมาทุกวันพฤหัสนะครับอย่าขี้คร้านมากเลย ส่วนมากผู้เฒ่าขี้คร้านนั่งรถจะเฝ้าขี้คร้าน
เปิดเบิ่งแม่ตลอดเลย
สิได้แข็งแห้งคือแม่สุภาพเรา
เราไปยากมายากเล่ากับ ว่าเห็นคุณแม่ดีขึ้น ดีขึ้นว่าข่อยอยากไปล่องเบิงตาข่อยกับมั่วขากับปวดว่าสั่น ก็เลยว่าไปสิพาไปห้าเทียเจ้าต่อไปเจ้าสิย่างแข็งแรงอาจเจ้าสิบ่ได้ยุ่งโรคยุ่งหยังก็เลยว่าจั่งซี้ดอก เออให้เพิ่นรักษาลองเบิ่ง เราก็บ่ได้หนักได้หนาดอก
ดีแล้วล่ะเพราะว่าผมนั่น
ถ้าอยู่บ้านซื่อๆก็อยู่ดอก
แม่น
อันนี้ถือว่ามากินข้าวการนอกบ้าน
แม่นไม่กินเขานอกบ้าน
ถือว่ามา คบค้าสมาคม
สารคามอุดรเด้อพี่
ได้เห็นผู้นั้นผู้นี้
มาพอครับ
น้องเอ้ย
FC คุณ
ก็ดี
สุดยอด
แม่เนี่ยหลายหลายได้บ้านเลย ได้ FC คุณแม่ทั้งนั้นเด้อ
อยู่นี่แม่ แม่นเหมือนเด่น <coughs> นี่แหละ FC เหมือน
แม่น
เขาถามผมว่าแม่สุภาพที่มาผมได้เจอแม่สุภาพแน่นอนแล้วท่าน
แล้ว
คือ
FC หลาย มาฮอดเดเว้าเลยเด้ เจ็บคอจักหน่อยแล้วคุณย่า ตัวนี้
ได้เข้าใจ
หมอเทศสามอย่างนี่มันแข็งแห้งพอมันแข็งแห้งเสร็จปุ๊บตับสร้างเสียนคืออย่างพอเอ็นมันแข็งแห้งเสร็จปุ๊บ
เขาซื้อกินได้อยู่
บัดนี้มันเสียนเขายางบ่ปวดบ่เจ็บ
สองดอก
ม้ามสร้างกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อก็สิไปรัดเอ็นไว้บัดนี้
อืม
หัวใจสร้างหลอดเลือดเลือดมันก็สิไหลเวียน บ่ติดบ่ขัดข้อก็สิบ่เจ็บบ่ปวดดีจากอวัยวะภายใน
อืม
นี่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นครับ เพราะฉะนั้น
ลองชิมเบิ่ง
อย่างส้มติ
การฝังเข็มตรงนี้มันเป็นการรักษา
บกม่วง
อวัยวะภายใน
มะม่วงส้มติแม่
ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ
อืม
มันบ่ได้แก้ที่ปลายเหตุว่าปวดขากับฉีดยาแก้ปวดเลยคุณแม่เหมือนพิษยามันก็เจ็บปวดครับคือ
มานี่ มื้อแต่แนวกินนะคะ
ผมบ่ได้ว่าศาสตร์ทั้งคุณเด้แต่ว่าผมจะอธิบายทั้งแพทย์แผนจีนมา ต้องใช้เวลาแน่ แล้วคุณแม่กลับไปต้องเฮ็ดให้ได้100% 1 5 โมงแรงทุ่มหนึ่งกินน้ำอุ่น น้ำอุ่นนี่น้ำร้อนผสมน้ำเย็น
อืม อืม
อุ่นไปทางเย็นจะใส่อหย่างเด้อผู้ที่ว่าดีก็จะใส่ อันที่สองจะอาบน้ำเกิน2 ทุ่ม ดีที่สุด6 7 8อันที่สามน้ำเย็นน้ำแข็งของแห่งงดกินน้ำธรรมดาบ่แช่ตู้เย็น
อันนี้เฮามาตรวจหมอเด่น เฮามาตรวจหมอเฮาต้องฟังความเพิ่น ตามหมอสั่ง
เพราะฉะนั้นสามอย่างนี่ แม่สุภาพเราเฮ็ดแบบ100%เราก็เห็นผลไว้
อ่า
เพราะฉะนั้น
เจ้าเห็นข่อยเว้าอยู่ในคลิปบ่
เห็นครับ แม่หมอจอดเราเปิดให้ผมฟังตลอดแล้วครับผมก็เห็นตลอดผมก็เลยกลายเป็นเดียมที่ตัวยงไป <laughs> ผมไปเดินสายยุงเทพนะผมมียังผมก็เปิดเบิ้งเปิดเบิ้ง
อืม นี่ใส่เลย
พวกกรุงเทพบ้านคุณพ่อ
ขอบคุณเปิดไป
ดูหมอลำอยู่แล้วเอาเป็น FC หมอลำด้วย
ปิดฉลาก
ไม่
มาฝังเข็มกับ
คุณย่าหิวน้ำ
รักษา
ของเก่าหมู่บ้านนี่สองสามก็ได้
จ้า แต่คุณย่าต้องกินน้ำแร่จ้ะ
อะไรเออให้มันเฮ็ด
เพราะคุณย่าไปเอาน้ำแร่อยู่รถมาให้แต่ว่าอยู่นี่ก็มีอยู่กำลังจัดหามาให้แล้ว
อย่าเฝ้าขี้ขาดมาตอนละ
จ้ะ
เอาคลิปมันก่อน
ปิดคลิปบ่ลูก
อันนี้มอบให้คุณแม่ไปกินทั้งรถน้ำเลยนะครับเด้อ
โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณพ่อหงอค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับครับ ครับ ยินดีครับยินดีครับยินดีครับ
น้ำแร่หนึ่งถาด
แม่ขวัญใจ
แม่ขวัญใจ
ซื้ออีซื้อว่าแม่ซื้ออีซื้อว่าขวัญใจซื้อเหรียญซื้อว่าแม่จุ๋ม
แม่จุ๋มเพื่อนแม่จุ๋มมาละ
เออแม่จุ๋มเนี่ยแหละ คนบ่ฮู้ว่าคือเอิ้นซื้อเมียดีแท้ขวัญใจว่าซั่นเราซื้อขวัญใจซื้ออีหลี
ง่าย
ซื้อเหรียญซื้อว่าแม่จุ๋ม
อีหยังนี่แม่
เออ
มะม่วง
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 กินแล้ว
อันนี้น้ำแร่ฝากแม่สุภาพ
ค่ะขอบคุณมากขอบคุณมาก
กินแล้วเป็นยังไง
น้ำแร่ ยัง กินแล้วมันจะ
สมฮือ
อะไรอะไรถามอย่าง
มัน มักม่วง
บักม่วง
มักม่วง
แม่สุภาพนี่ก็เป็น FC แม่สุภาพ
กินแล้วมันรู้สึก
อ้าว FC มาอีกแล้ว
แม่ FC คุณนายผู้พัน
นายผู้พัน
สวัสดีค่ะ
ลูกสาวเราเป็น FC ที่มือนั่นที่ถ่ายรูปนั่นแหละครับอันวิดีโอเนี่ยนะนี่แฟน
อ๋อ
ปิดแล้วบอก
เราครับ
ปิดคลิปยัง
บ่ได้กินค่ะจ้าจ้าโอ้ลูกสาวเราสิมาเว้าดีๆอยู่นั่นมื้อนั้น
ยังไม่ได้กินเลยอ๋อค่ะ
ครับแมนครับแมนครับ
โอเคมื้อนี้ลูกสาวบ่มาติคุณแม่
บอครับอันสามีเราผู้พันเป็นคนถ่ายรูปนะครับ
โอ้สวัสดีค่ะ
อันนี้เอาเมียมา เอาเมียเอาเมีย
อ๋อ
โอ้มันอยากอ้างเมีย เราอยากอ้างเมียเรา
FC ตัวจริง
โอ้มุมใด
ผู้พันคือหอดเนี่ย
เออ
ตะกี้ แข็งแรง ผมบอกถึงเราได้เราย่านเข็มเราฝังเลยผมเรียกว่าคุณนายมาที่ฝังเข็มหรอกคุณนายที่ หนาเปลี่ยนแปลงได้สิหนาสวยนะไปใส่เขาก็ถามเราแบบฉีดโบท็อกซ์มากว่าเออหนาเราใสปิ้งได้เออ นี่คือข้อดีของการฝังเข็ม
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆด้วยจ้าเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องนำเลยเด้อค่ะเด้อ
ผู้พันบอกว่า ถ้าอายุเมียเราเนี่ยคุณนายว่าอายุไรมันเลย
มันเท่าไหร่
สวัสดีค่ะ
เออประมาณเท่าไหร่
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ในเด้อจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ABC โอ้ ABC ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ